สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันในสนามธรรมศาสตร์ stadium อยู่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิตนั่นเองนะครับ สนามที่นี่วันนี้จะเตรียมไว้สำหรับการแข่งขันช้าง FA Cup นัดชิงชนะเลิศนะครับ ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของเย็นวันนี้นะครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณ Golf Course Specialist นะครับ พี่ควีนนะ ส่งข้อมูลต่างๆนะครับ รวมถึงคลิปวิดีโอที่เราจะได้ชมวันนี้ว่ามีการปรับปรุงสนามนะครับ เพื่อรองรับแมตช์นัดชิงชนะเลิศวันนี้อย่างไรบ้าง เราไปชมพร้อมๆกันในคลิปนี้ครับ ไปครับ ทางพี่ควีนเล่าให้ฟังว่านะครับ สนามเนี่ยตอนแรกที่มาเนี่ยหญ้าที่นี่ค่อนข้างยาวนะ ก็เลยมีการตัดหญ้าก่อนนะครับ แล้วก็มีการกำจัดพวก ไส้เดือนนะครับ แมลงต่างๆที่อยู่ด้านในนะโดยการพ่นยาฆ่าแมลงนั่นเองนะครับ และส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือว่าจะมีอยู่ บริเวณหน้ากรอบเขตโทษหรือบริเวณหน้าประตูนะครับหญ้าที่นั่นก็จะดูสภาพเสื่อมโทรมไปนะครับ อันนี้ปรับปรุงก่อนหน้านั้นประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับ ใช้เวลาในการดูแลหญ้าที่นี่พอสมควรแล้วนะครับ ใครเป็นแฟน engineerfulltime ก็จะทราบว่าการดูแลสนามหญ้าในสนามฟุตบอลเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ต้องมีอุปกรณ์หนักเข้ามาเสริมนะครับในการทำเกษตรกรรมนะหรือว่าเกษตรกรรมในสนามนะครับ มีทั้งเครื่อง coring นะครับ เครื่อง top dress หรือว่า top soil นะ มีเครื่องพ่นยานะครับ มี อุปกรณ์นะครับในการตัดหญ้าหรือว่าเครื่องตัดหญ้าเนี่ย แบบพิเศษนะ เพราะว่าเราต้องการความสูงนะครับของหญ้าที่เรียบเสมอกัน และสุดท้ายคือการดูแลนะรดน้ำให้น้ำใส่ปุ๋ย เพื่อจะให้หญ้ามีสภาพสมบูรณ์ที่สุดก่อนการแข่งขันครับ แต่อย่างที่ทราบกันนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ประเทศไทยเราเข้าสู่หน้าฝนแล้วหลายสนามนะครับ ก็ตอนแข่งเนี่ยก็มีฝนตกนะ แล้วก็มีน้ำขังนะครับ ช่วงระหว่างการแข่งขันพอดีด้วยนะครับทำให้การ control ลูกอาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ลูกก็จะไม่ค่อยเด้งเนาะแล้ววันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกหนักในสนามของที่นี่นะครับทำให้สภาพนะค่อนข้างจะชุ่มน้ำนะครับผม และแน่นอนนะครับเมื่อหญ้าอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ สวยนะ ช่วงนี้ก็เป็นที่หมายปองนะครับของแมลงต่างๆ ที่อยู่บริเวณโดยรอบสนาม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมีการกำจัดนะศัตรูของพืชนะทั้งแมลงด้วยนะครับ ในสนามเพื่อจะให้หญ้าสามารถที่จะเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีครับ แต่อย่าลืมว่าหน้านี้หน้าฝนนะครับ เอาแน่เอานอนอะไรกับธรรมชาติไม่ได้ครับผม พอเช้าๆแบบนี้นะครับ สภาพอากาศดีๆ เราก็ลองมาทดสอบนะครับ การเด้งนะการไหลของลูกฟุตบอลนะครับ ว่าเป็นยังไงเช้านี้เราก็เลยมีการทดสอบกันนะครับผม ผลทดสอบนะครับ การเด้งของลูกไม่ดีมากนักนะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้พื้นสนามค่อนข้างจะนุ่มนะชุ่มน้ำนะครับ น้ำไม่ขังก็จริงแต่ข้างล่างเนี่ยชุ่มนะครับ และที่สำคัญเมื่อวานตอนเย็นนะครับ ฝนก็ตกลงมากระหน่ำที่สนามครับประมาณเกือบ1ชั่วโมงครับผม แต่ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอครับ แต่ขอเตือนไว้นิดนึงครับว่าวันนี้สนามค่อนข้างนุ่มนิดนึงครับผม เพราะที่นี่คือ ธรรมศาสตร์สเตเดียม เย็นนี้ขอให้ทั้งสองทีมโชคดีครับ